ทางนี้ก็บักหลายๆหนึ่ง หลายแท้หลายว่าหอย บ่ยากเนาะ ถ้าว่าจิกินหอยอยู่ทางนี้แม่นเอาไม้มาทิ่มเสิแล้วมันจะมาจับตามขอน เบิ่งแม่ หลายแท้หลายว่า คักขนาดเลย แม่ อันนี้เต็มแต่ตัวหอยล้วนๆ เลยเนาะ เอาหมดนี่ละพอ วิมาเตาะแล้วมันจะออก ตัวนี้แฮงขนาดเนาะ <laughs> เราจะตำปนกันเลย แหลกได้ที่บัดนี้แล้วเราก็จะเอาอันน้ำมา ตอนนี้อ่อมหอยของเฮาก็ถือว่าจะปรุง เฮาใส่ใบหัวหอมเสื้อหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาก็ถือว่าตักขึ้นจาน รสชาติมันจะเป็นแบบเหลือนะ สบายดีเด้อ FC ผู้ที่น่าฮักของ SaoXiengkhouang เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอ้นสายเดี่ยวคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็สิรู้สึกว่าเหงาๆ แด่จักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มาคนเดียว บ่มีคู่เนาะ ขาดขาคู่มา มื้อนี้อ้นจะพาทุกคนเนาะไปเก็บหอยมาเฮ็ดอ่อมหอยเสิเบอผักขะแยงเนาะ รู้สึกว่าอยากกินอ่อมหอยว่าซั่น อันนี้กะข้องที่อ้นจะเอามาเสิตัวหอยเนาะ มื้อนี้ก็บ่เอาหลาย เอาเต็มข้องนี่ละก็พอเนาะทุกคน ป่ะ เฮาไปเก็บหอยพร้อมๆ กันเลย ตัวหอยก็อยู่ทางด้านนั้นเนาะ อ้นจะพาทุกคนไปเก็บนำกันเนาะ มื้อนี้ ป่ะ ไปกันเลย หนองที่ว่าอ้นจะพาทุกคนมาเก็บหอยกะ ตอนนี้กะถือว่ามาฮอดแล้วเนาะ มาฮอดบ่อนเฮาเก็บหอยแล้ว เฮาจะเลาะเก็บเอาตามมันแคมน้ำนี่ เพราะว่าตัวหอยส่วนหลายมันจะจับอยู่ตามมันหญ้าแคมน้ำ แล้วก็อยู่แถวอันก้างไม้หั้นนะ ตัวหอยมันจะจับอยู่นำก้างไม้อันนี้นะ คักแท้คักว่า เฮาก็จะมาเก็บเอาเลย ว้าว นี่ อันนี้เป็นหอยธรรมชาติล้วนๆ เนาะ อันนี้เนาะ ค่อยๆเนาะ ย้านมันตกลงน้ำหมด เดี๋ยวค่อยจับ มีแต่ตัวหอยทั้งนั้น <laughs> มันจับอยู่นำมันขอนไม้นี่นะ บ่ยากเนาะ ถ้าว่าจิกินหอยอยู่ทางนี้แม่นเอาไม้มาทิ่มเสิแล้วมันจะมาจับตามขอน เบิ่งแม่ หลายแท้หลายว่า คักขนาดเลย แม่ อันนี้เต็มแต่ตัวหอยล้วนๆ เลยเนาะ เอาหมดนี่ละพอกินละ อยู่ลุ่มนี่ก็มี มันจับอยู่ตามขอนไม้นี่นะ เก็บหมดนี่ละพอกินแล้วเนาะ พออ่อมละ อ่อมเสิผักขะแยง เสิข้าวเบือเด้ แซ่บแซ่บเนาะ เฮาจะบ่เก็บหลายเนาะ เฮาเก็บพอกินแล้วก็ย่ามื้อนี้ ว้าว ตกละ <laughs> ตกหมด เบิ่งแม่ตัวนี้ก็ นี่เนาะทุกคน เบิ่งสุมนี่แม่ หลายแท้หลายว่า ว้าว จะพูดเอาแบบนี้เลย ว้าวว้าว ย้านมันตก พูดเอาเด้อ แนวนี้เนาะ เฮาเอาแล้ว เฮาก็ทิ่มขอนไม้ลงไปอีก เพื่อว่ามันจับแล้วเฮาจั่งมาเอาอีก มื้อเฮาอยากเฮาก็มาเอาอีกเนาะ ตัวน้อยยังเฮาก็บ่เอาเนาะ เฮาเอาไว้ให้มันยืดจึงมาเอาแล้ว แล้วตัวนี้ เฮาจิทิ่มขอนไม้ลงไปอีกเด้อ เพื่อว่าให้มันจับแล้วเฮาจะมาเอามันอีก เอาตัวนี้เนาะบัดนี้ มึงแม่ทุกคน คักแท้คักว่า เอาสองกิ่ง สองสามกิ่งไม้หั้น ได้บักหลายๆ หนึ่งไง ได้หลายแท้หลายว่ะ ไปเฮาจิไปเลาะเก็บเอาทางด้านเหนืออีกหน่อยหนึ่งแล้วก็จิพอแล้วเนาะ อันนี้ก็คือตัวหอยของเฮา โอ้ ทางนี้ก็บักหลายๆ หนึ่ง หลายแท้หลายว่าหอย เฮาจิเก็บเอาอันงวดนี้ละพอแล้วเนาะ ได้เต็มข้องเลย ได้หลายแท้หลายว่ะ แม่มีแต่ตัวเยอะๆ ตัวเลยกะ ช่วยรวยไตลาย ว้าว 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 ค่อยๆ เด้อเนาะ ถ้าว่าเฮาถิ่มแฮงนี่มันตกหมดแล้วบ่ได้เลยเด้นี่ <laughs> คันเฮาเฮ็ดแฮงๆ นี่ตัวหอยเฮาหล่นลงน้ำหมดเนาะ ตัวหอยน้อย <laughs> หอยน้ำ <laughs> ได้เต็มข้องแล้วเนาะ อันนี้กะพออ่อมแล้ว กินเฮาสองสามคาบพุ้นอดสิพอแล้วเนาะ บัดนี้เฮาจะไปเฮ็ดอ่อมหอยกัน เฮาหมดแล้ว โอ้ ก็ได้หลายสมควรเนาะมื้อนี้ เฮาจิล้างเอาขี้ตมนี้ออกไว้ แล้วเฮาก็จิแช่ไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วเฮาจึงสิมาคั่ว เพื่อว่าให้มันคายขี้ตมก่อนเนาะ ถ้าอยากให้มันออกดีเนาะทุกคนเนาะ อ้นมีวิธีเมื่อ อ้นจะเอาอันสากหั้นนะ มาถูๆๆๆ ให้อันขี้ตมมันออกดี แล้วก็มันออกไวเนาะทุกคน เฮ็ดแบบนี้ แบบนี้แล้วอ้นก็จิเสิร์ฟเกลือ เสิร์ฟเกลือหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อว่าอันตัวหอยมันคายขี้ตมออกมาหมดหั้นนะ แล้วก็คายไวเนาะ แล้วเฮ็ดแบบนี้แช่ปะไว้ ก็ได้เวลาที่เราจะมาเตาะหอยกันแล้วนะทุกคน อันนี้อ้นจะใช้เป็นบ่วงจอง อันนี้เราได้เตาะเอา มันจึงอันแฮงดีเนาะ นี่ ปะบัดหนึ่งแล้วออกเลยนี่ อ้นจะใช้บ่วงจองอันนี้ทับเอาเนาะ หรือว่าถ้าผู้ใดบ่อยากอันเตาะเอาแบบนี้หั้นนะ เฮาก็เอามีดฟันเอาก็ได้เนาะ มีดฟันเอาก็ได้นี่ เตาะไปเรื่อยๆ เนาะทุกคน ว้าว บัดนี้เฮาก็จิมาตำหัวหอม ไปคั่วเครื่องเฮ็ดให้มันหอม เฮาต้องมีข้าวเบือเนาะ ข้าวเหนียวที่ว่าเฮาเอาไปม่า ไปม่าแล้วเฮาจะมาตำมันเฮ็ดอันเสิร์ฟนำอ่อมหอยของเฮาเนาะ แล้วก็นี่เพิ่มความแซ่บหรือว่าเพิ่มความหอมให้กับอ่อมหอยของเฮา อันนี้ก็เป็นผักขะแยงนั่นเองเนาะ อ้นจะเฮ็ดอ่อมหอยเสิร์ฟกับผักขะแยง แล้วก็ตำปนข้าวเบือนี่เนาะ เฮาจะตำปนกันเลย ตำแหลกได้ที่ บัดนี้แล้วเฮาจะเอาน้ำมาปนเสิร์ฟนะทุกคน หลังจากน้ำมันฮ้อนแล้วเฮาก็สิเสิร์ฟอันนี้ลงไป เจียวหัวหอมบั่วที่เฮาตำเมื่อกี้เนาะ เอาลงมาคั่วให้มันหอมก่อน อันนี้ก็คือตะไคร้ หัวตะไคร้เฮาก็จะคั่ว คั่วมีกลิ่นหอมแบบนี้แล้วเฮาก็สิเอาหอยของเฮาลงไปเลย เบอขะแยงเนาะ ถอกลงไปหมดเลย ใส่ผงนัว เกลือเฮาจะบ่เสิร์ฟเนาะ เพราะว่าเฮาเสิร์ฟตอนที่ว่าเฮาตำหัวหอมแล้ว ย้านมันเค็ม แบบนี้แล้วก็ปิดฝาไว้เนาะ ให้หอยเฮาสุกแล้วเฮาก็มาซิมพร้อมๆ กันเลย ตอนนี้อ่อมหอยของเฮาก็ถือว่าสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ก่อนที่เฮาจะปรุง เฮาก็สิเสิร์ฟหอมป้อมกับอันใบหัวหอมเสิร์ฟหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อว่าเฮ็ดให้มันหอมขึ้น เอาเป็นว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ นี่เนาะ อ่อมหอยของเฮาก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอแต่สุกก็เลยว่ามาลี้กินอยู่สวนหลังบ้านเลยเนาะทุกคน <laughs> ย้านเขาเจ้ากินนำว่าซั่น เพราะว่ามันแซ่บโพดหั้นนะ มา เฮามาซิมพร้อมๆ กันเลยเด้อ อันนี้ก็คือติ๊บข้าวเหนียวเนาะ อ้นก็เลยเอาข้าวเหนียวมากินพร้อมเนาะ อู้ย กำลังฮ้อนๆ แซ่บๆ โอ้โอ้ ฮ้อนมือเว้ย <laughs> กำลังฮ้อนๆ อยู่เลยเนาะ มา เฮามาซิมนำกันเลยเด้อ มาเด้อทุกคน มาซิมนำกันเนาะ แซ่บ. ເອົາໂຕເຍີະໆໜຶ່ງ. ເອົາເຂົ້າໜຽວໃສ່ນຳເນາະ ແຊບແຮງ. ອ່ອມຫອຍເຈີເບີ ຜັກຂະແຍງອ່ອນໆ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ຫອຍຂອງເຮົາຫັ້ນຫອມ ກິ່ນຜັກຂະແຍງແບບແຊບໄດ້ທີ່ຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຮ້ອນ <laughs> ຮ້ອນ. ມາຮອດຕອນນີ້ ອ້ນກະຈະຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. FC ທ່ານໃດເຂົ້າມາເບິ່ງກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ກັບຊ່ອງອັນ SaoXiengkhouang ແດ່ເດີ ເພື່ອວ່າເປັນກำลังใจໃຫ້ອ້ນ ແລ້ວກະນົກເຮັດຄລິບວິດີໂອເມີໆອອກມາໃຫ້ທຸกคนได้เบิ่งได้ชม ถ้า FC ທ່ານໃດເຂົ້າມາເບິ່ງຈົນຈົບຄລິບ ກະຢ່າລືມຄອມເມັນບອກອ້ນແດ່ເດີ ເພື່ອວ່າອັນອ້ນຈະໄດ້ຮູ້ວ່າທາງບ້ານຂอง FC ແຕ່ລະທ່ານເຮັດອ່ອມຫອຍເຮັດແບບນີ້ບໍ່ນະ. ອັนนี้ทางฝั่งลาวเนาะ ทางเหนือจะเฮ็ดแบบนี้เนาะ ทางฝั่งไทย หรือว่าทางอื่นเฮ็ดแบบเลอกะอย่าลืมคอมเมนต์บอกอ้นแด่เด้อ สำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย.